โดเรมอนตอนให้รถไฟใต้ดินในวันพ่อ
เฮ้ย วันนี้เป็นวันหยุดแท้ๆเลยแต่ต้องมาช่วยงานที่บ้านทั้งวัน
นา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 อย่าพูดแบบนั้นเลย
อ่า อืม
อืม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 
อืม
จะใจเออเออเอออะไรเออเอ้า
เออ
ใจ เอ้ยเฮ้ยหน่อยแน่แกล้งเราอยากโดนใช่ไหมโนบิตะ อยากโดนอยากโดนฮ่าเอาจ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นะไอ้ได้นะ
นี่นะ
ออกมาได้ได้ไง
นี่
ไอ้ไง
นี่นะนี่
ไอ้ไอ้
โอ้ย โอ้ยโดนกลางหัวเลย
โงกหูช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหม
ใจ
เอ้ยอุ้ย
อืม
โดนดุซะแล้วไหมล่ะ
ของมันแน่อยู่แล้ว
โมโหแบบสุดๆไปเลยนะครับ
ช่วงนี้พ่อเขางานยุ่งนะสิ ถึงวันนี้จะอยู่บ้านนะแต่ก็ยังต้องทำงาน
อืมแบบนี้ก็ไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยเออ
โอ้ยถึงจะเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องทำการบ้านเหรออุ้ยไม่เอาไม่เอาอ่ะ
อืมดูท่าจะลำบากมากเลยนะ
ใช่แล้วจ้าการทำงานนะมันลำบากนะ พ่อเขาถ้าไม่ฝืนจนเกินไปก็คงจะดีหรอก
อืม
อืมอื ม
กลับแล้วครับ
ฮ่ากลับมาแล้วเหรอโนบิตะ
อ่ะ อืมไปข้างนอกเหรอครับ
จ้าว่าจะไปห้างหน่อยนะจะไปด้วยกันไหมจ๊ะ
จริงเหรอครับผมอยากไปแผนกของเล่นจังเลยอ่ะ
จะโถเอ้ยนายนี่เป็นเด็กที่ไม่ยอมโตจริงๆเลยแฮะ
ต้องมาถือของแถมยังไม่ยอมซื้อของเล่นให้อีกอ่ะ
น่าน่าน่าอย่าบ่นมากเลยนะ
เอาละเท่านี้ก็ซื้อของจำเป็นครบหมดแล้วจริงด้วยสิลองโทรไปถามพ่อถ้าเลิกงานแล้วจะได้กลับบ้านพร้อมกันเลยดีไหม
เออจะว่าไปนะครับบริษัทของพ่อก็อยู่แถวแถวนี้นี่
แหมขอโทษทีนะที่ให้คอยอ่ะกลับบ้านกันลูก
ครับ <laughs> คนเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย โอ้โหทำไงอะ
ตอนนี้มันชั่วโมงเร่งด่วนนะลูก
จะไปถูกจะยุ่งยุ่งยุ่งละเอ้ยเออไปไม่ได้
แหมขอโทษทีนะที่ให้คอยอ่ะกลับบ้านกันลูก
ครับ <laughs> คนเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย โอ้โหทำไงอะ
ตอนนี้มันชั่วโมงเร่งด่วนนะลูก
จะไปถูกจะยุ่งยุ่งยุ่งละเอ้ยเออไปไม่ได้ไม่ได้โอ้ยโอ้ยเฉย
อะไรกันน่ะ
โอ้
ยดเบียดโอ้ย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 
โอ้ โห
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วเหนื่อยชะมัดเลย
เหนื่อยสุดๆเลย
รถไฟอ่ะแน่นเอียดเลยนะคุณ
พ่อครับ ต้องขึ้นรถไฟแบบนั้นไปทำงานทุกวันเลยเหรอ
อ๋อ
อืมใช่แล้วล่ะลูก
โอ้
โอ้
ย
ย
คงลำบากน่าดูเลยนะครับ
อืมนั่นน่ะสินะ
จริงด้วย นึกอะไรเจ๋งๆออกแล้ว
ฮะอะไร
นี่มันใกล้วันพ่อแล้วใช่ไหม
เออเออเออ
ฉันก็เลยคิดว่าจะให้ของขวัญคุณพ่อไง
อ่าแบบนั้นมันก็ดีเลยอะสิ
นี่ส่วนที่คิดเอาไว้ว่าจะให้น่ะก็คือ
ไหนจืดจืดเฮ้ยรถไฟใต้ดิน
เออไงไอเดียเจ๋งมาก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิรถไฟใต้ดินน่ะใช่ว่ามันจะสร้างได้ง่ายๆนะไม่ไหวแล้วนะไม่ได้เด็ดขาดเลยอะ ไม่ไหว
พูดแบบนั้นสิฉันขอร้องแล้วโดเรมอน
เออเออ หืม
ฉันอยากให้พ่อเดินทางสบายขึ้นนะขอร้องแล้วนะเอาอะไรออกมาให้ทีสิ
อืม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 ช่วยไม่ได้นะ
<laughs>
อืม อ่ะ รถสว่านขุดหลุม จะลองใช้เจ้านี่นะขุดหลุมแล้วก็สร้างรถไฟใต้ดินดูนะ
ดีละไปลุยกันเลย
อืม อ๊บออกตัว กำลังตรงไปทางบริษัทของพ่อแล้ว
จะเสร็จทันก่อนเช้าไหมเนี่ย นั่นแหละพูดต่อไปเรื่อยๆแบบนั้น เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
เออเสียหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยฮะเอ้ย
ฮะ เฮ้ย
โอ้ย โอ้โผล่ก็แย่แล้วสินี่มันลานจอดรถใต้ดินนี่นะ
เฮ้ย
เอ้ย มาไงเนี่ย
เออเออโอ้ยเอ้ย
ไอ้
ลงมาให้ลึกกว่านี้หน่อยดีกว่านะ
อืม
อ่ะ
ว้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออนี่มันทางน้ำใต้ดินน้ำเอ้ย
ย เฮ้ย เฮ้ยอ้า อ้า
เปลี่ยนเส้นทาง
โอ้ย เกยเกือบไปแล้วนะ
เฮ้ยขุดลงไปลึกๆก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีนะ คงต้องดูแผนที่ใต้ดินให้ดีๆหน่อยแล้วล่ะ โอ้ยอย่าเป็นเรื่องแล้ว
อะไรอีกล่ะ
ขึ้นมาเยอะเกินไปอะสิแบบนี้ทะลุถึงห้างใต้ดินแน่
ฮะ
จ้า
มาได้ไงเนี่ย
เจ้ยโอ้ย
ไอ้ตา
ขอครับขอโทษครับขอผ่านทางหน่อยครับขอโทษครับขอผ่านทาง
อะไรเนี่ย
นั่นอะไรอ่ะโอ้ยทานุกิสีฟ้า
เฮ้ย เฮ้ย คราวนี้นะต้องระวังยิ่งกว่าระวังอีกละ
ไม่มีสิ่งกีดขวางนะ
อ่ะเส้นทางสะดวก
เอ้ย แล้วเสียงพวกนี้
ฮะอ่า
เหมือนใกล้เข้ามาทางนี้ด้วยสิ นอกจากพวกเราแล้วเนี่ยมีคนอื่นกำลังขุดอยู่อีกเหรอเนี่ย
ไม่หรอกนะเอ้ยเจ้าอ๋อว้าโอ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย จ้าไอ้เอ้ย
อ๋อ อ้า
โอ้ย แย่แล้ว โอ้ย
เฮ้ย
เกือบไปแล้วไม่ล่ะเป็นไง
สว่านยักษ์นั้นมันอะไรน่ะ
เออก็ไม่รู้ดิ
จะทางรถไฟใต้ดินเนี่ยไม่ง่ายเลยนะ
ก็ของมันแน่อยู่แล้วอ่ะ
เออแต่เนี่ยทั้งหมดก็เพื่อคุณพ่อนะมาลุยกันเถอะ
อืมนั่นสินะพอคิดว่าเป็นการช่วยคุณพ่อออกจากรถไฟปลากระป๋องนั่นแล้วก็มันเออเอาเลย
อืม
เอ้ย ไปเลย ไปโลด ก็อย่างนี้สิไป
<laughs>
หยุด เจ๋ย
เฮ้ยแม่น้ำอีกแล้วเหรอ
เหมือนจะเป็นน้ำร้อนนะนะอาจจะเป็นอ่างน้ำร้อนจากบ้านใครสักคนหนึ่งน่ะ
อ่ะอ่างน้ำเหรอ
เออไอ้เอออะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้ย
เฮ้ยโนบิตะเอ้ย
โอ้ยฉันบังคับพลาดไปหน่อย
เอ๊ะ ไม่นะโนบิตะเจ้าลามมอกออกไปนะทอ
อ่ะ ผีหลอก
ไอ้เออ
ใจแอนนี่
เฮ้ย
ใจ
ที่มันว่าผีหลอกนี่มันหมายความว่าไงฮะ
โอ้ยหนีแล้วหนีแล้วไม่ไหวแล้วโดนแน่
หน่อย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเพลียชะมัดเลย
เฮ้ยแต่ก็ขุดเชื่อมอุโมงค์เสร็จแล้วนะ
อืม
เฮ้ย
พ่อครับ นี่ของขวัญวันพ่อนะครับ
อืมคงจะเพลียมากๆเลยสินะหลับปุ๋ยเลย
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปทำงานแบบสบายๆเลยนะครับพ่อ พ่อครับทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อพ่อต้องรีบไปทำงานแล้วนะลูก
อ่านานานาพอครับทางนี้ครับ
นี่ไงครับ
อ๋ออ๋ออะไรเนี่ย อ๋อพวกเธอเป็นคนสร้างอย่างนั้นเหรอโอ้โห
<laughs> ก็สร้างให้คุณพ่อโดยเฉพาะเลยนะฮะ
เอาครับเชิญขึ้นรถไฟได้เลยครับ
อย่าออกแล้วนะครับ
โอ้สุดยอดเลยนะเนี่ย
อีกหนึ่งสถานีจะถึงบริษัทแล้วล่ะครับ
แค่ห้านาทีก็ถึงแล้วค่ะ
โอ้ช่วยได้เยอะเลยลูก
ใกล้จะถึงสถานีแล้วนะครับ จะอาไอเอ้ยเออเออเออ เออเจ้าเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาฮะ
เฮ้ยมีอะไรเหรอฮะ
เฮ้ย เอ้ยเออเออ ทางขาดเออ ไงต่ออ่ะ เอ้ย
นี่พวกเธอจะมาขุดรูเองแบบนี้ไม่ได้นะเพราะตรงนี้จะมีรถไฟใต้ดินวิ่งผ่านรู้ไหม
งั้นที่เหมือนสว่านเมื่อคืนนี่ก็
อ๋อสำหรับสร้างรถไฟใต้ดินของจริงนี่เองอะ
ทำไงดีอะ ขอโทษนะครับพ่อรับรองว่าจะไปส่งให้ถึงบริษัทแน่นอนครับ
ฮะถ้าแบบนี้ก็ต้องขุดแบบเต็มกำลังแล้วล่ะนะเฮ้ย เอ้ย
เอา
ไหวทำไงดีอะดูเหมือนมันจะเสียซะแล้วล่ะ
อ๋อ
เออ
เฮ้ย เอาขุดขุด
เออ
เอาขุดใช้แรง
ด้วยมือก็แล้วกัน
โอ้โห
ขุดเอา ขุดต่อไป
ขอโทษจริงๆนะครับพ่อ
เอาขุด อ่ะอีกนิดจะถึงบริษัทแล้วล่ะครับ
เออ ไม่ว่ายังไงก็ต้องขุดต่อไป
อ่ะขุด
พยายามเข้าจะให้พ่อไปทำงานสายไม่ได้เลยนะ
นั่นนะดิเอาเอ้ยเอ้ย
อืม
เอาขุดเข้าไปไอ้ยะไอ้ยะเอ้ย
ฮะ
เอ้ย
เออพ่อ
อืม ช่วยกัน
ถ้าทำแบบนั้นเดี๋ยวก็เหนื่อยก่อนไปถึงบริษัทแล้วฮะ
เออปกติก็เหนื่อยแทบแย่อยู่แล้วนี่นะครับ
ช่างเถอะลูกเรื่องนั้นน่ะพ่อดีใจมากเลยนะที่ทั้งสองคนพยายามเพื่อพ่อถึงขนาดนี้นะลูก
โอ้แต่แต่ว่า
แต่ว่า
บัตรรถไฟใต้ดินที่พวกเธอให้มาน่ะมีโคลนติดอยู่ด้วยแปลว่าเมื่อคืนคงพยายามขุดกันมากสินะเพิ่งเคยได้ของขวัญวันพ่อดีใจขนาดนี้เลยล่ะลูก
อ๋อคุณพ่อครับ
พ่อครับ
เอามารวมพลังกันแล้วสู้ต่อไปอีกสักอึดใจเถอะนะลูก
อ่าครับ
ครับ
เอาขุดกันลูก
เอาเลยเออเออ
อ่ะ
เอาเอาเอ้ยอ่ะ
อ๋อ
อ่ะโผล่แล้วฮ่าฮ่า
สำเร็จ
ฮัลโหลฮ่า มาถึงแล้ว
มายังไงเนี่ย
ถ้างั้นวันนี้พ่อจะตั้งใจทำงานเต็มที่เหมือนเคยงั้นพ่อขอตัวก่อนนะลูก
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
ครับ
ไปละ
ไปดีมาดีนะครับคุณพ่อ
ไปดีมาดีนะครับพ่อ
ฮ่าฮ่า
ไงเนี่ย
มอม
เออเฮ้ยเออถือว่าไปได้สวยเลยนะ
อ่า